มาครับมาโดนช่วงเราจ้าโอ้โหมันเราที่หาครับมันมันไม่ได้ยากเลยมันไม่ได้ยากอะไพวกนี้มันไม่ได้ยากเลย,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 ยแต่คือมันเขาคงคิดสภาพว่าศัตรูมันมันเลือดแปดพันอ่ะถ้าเราตีแม่งทีละ100ร้อยตองร้อยแม่งไม่จบไม่งดิ้นครับโอ้เฮ้ยเอ้ลาร์แคกเร เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอะไรๆอย่อยน,น,นี่ครับอันนี้ก็เจอคโคลนน้เราได้มาดีครับนี่ละกันซุปเปอร์โซลิดเดชส่วนนี้ก็เปลี่ยนเป็นไอสปิซอนอ่ามาเปลี่ยนนี้ได้ครับ เฮ้ยกรตโอันนี้ครับอันนี้เจอไหมอันนี้ศัตรูไม่ค่อยมีสเตตัสเอฟเฟกต์ครับมาเราใส่ของที่เดี๋ยวนไหมล็อกล็อกล็เปลี่ยนเป็นอืมเปลี่ยนเป็นชายเลยเหรอไป มาเราเปลี่ยนอะไรหลายๆๆอย่างเลยครับก่อนแรกผมตีนินจาก่อนนะแต่ว่าเครกมันสร้างนี่เยอะเกินครับเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นตีเครกดูบ้างเออขวัญเรียบร้ยพันแปดเลยอะ่ะพันแปดเลยเหรอแล้วก็ผมก็เพิ่งมารู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้เออไพวกที่มันเกิดมาใหม่มันไม่รับดาเมจเพิ่มนะมันก็ยังเลือดเลือ,ลอ,อดน้อยนะน้อยเหมือนเดิมเหรอครับเหรอครับเออเอาสองเขาหมดเลยตรงนั้นนะ่ะคนนั้นน่ะ ไปเนชอโอ้ยโอ Israelis ้ยพยายามดูวิกงเอาคาละไม่ถึงว่ะยิไว้กันพยายามฆ่าคนน้อยที่สุดครับ ที่มันจะไม่ยื้อเวลาแม่งเลยแม่งอะไเพื่มอีกแล้วติจาก็ได้มาที่สภาพเราเป็นเด็กงูไม่กี่คน okay, มีอะไรให้โว้ยอืม อ้าวตีเครกงี้ก็สวยสิตีเครกชัน้นตีละมนะครับโอ้แต่ตัวนี้จามันเลือดเยอะจัดเลยวะเล่น,นีนันใสายฟ้าช็อ,ชอตนอกบ้าี่ะ

อานี่นยนายแบบวะเมกาฟาร์มฟูชทปเอครีกยัตงตึงตายปะตายเหอะอ้อ,องไม่ตายวะอุ้ยหป้ดไปแล้ว Vận okay. tải mình tải, kế thêm một lượt tên gửi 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 โดนเฮ้ยแล้วไปหมัดแซนแมนไปไปอ่ะอู้หูเด็กที่เป็นคิว

กำลังหนึ่งใหม่รับทราบครับ floor, อือไปงานวัดโมบเ oh, okay. ชื่อจะได้เลย oh. อืมอืมเยี่ยม Ôi, oh, lại chơi chạy đây chị ôi chót ôi cái giỏi vào đây nè Super Supercrack reporting for duty

ก็ว่ามันกล่ามาเราวคที่ใช้เปลี่ยนใจกูไม่ได้เปลี่ยนใจวุ้ยอ้ควิทยขายตายแน่ใช่ปะเืออสภาพครับนี่ไงตายจริงด้วยโอ้ย

เอาไปอ๊อืมฮิวุิวคิดคุณ alright เบสใหม่ขอบคุณนะ กำลังว้าวงงฉันช่วยอะไรงชี่ป๋าให้ทวีโอ้ยไอชี้ทำไมแล้วโหผ้าิดเดียวแม่งยังไี่เลยอ่ะนั่โคตรแบบโคตรพ u n ชิง i n ่อะตายแล้วตายกู

ย oh ังไงโดนเออ

เอ้ยชีพหายกดอยู่ปิดอันเออตอนนี้เรื่องมันอยู่พันสี่มำเลขไว้ครับเดี๋ยวดูตอนตอนม,มีคนตายนะโ,โล่ช่วยชีวิตโลโลนที่เก็บไว้ตอนนั้นไม่ช่วยแล้วครับเฮ้ยถามจริง ความจริงกูโกรธมากไอ้หียก่อนมึงตายมึงก็ตายไปอยู่วะมึงจะไม่จตายก็ได้ตายไปไม่มีใครสนใจมึงอยู่ต่อหรอไอ้หียอโอ้ยแม่งโกรธงอนแต่ผมไม่จะตายปะอ้าวฮิวช่วย เรื่มมันร้นเลยน้องน้องตามมือแจี้ว้าววามาแล้วตื่นขึ้นตื่นขึ้น mày lều hết sức mày cười của nó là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  anh, là nó là nó Mà nó là đi, cái สิบห้าทีแล้วคะแนนจบว่างเท็ก่รู้เหมือนกันเมื่อกหร่คนเล่นจะเล่นเป็นอ่ะเมื่ไห่กันเล่นซอฟพลาไม่เป็นเออนะครับเล่นมนขึ้นมาเท่าไหร่ย้อนวันนั้นเสจน้องก่อนตายไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ซ้ายอ่ะผมว่าใช่ว่ะทุกคน กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเราอะไรไม่เคยผิดพวกคุณก็มีแต่ท่าเรียกเพื่อนฮะแหละเรียกพวกมึงนี่นะเรี่ยกพวกมึงนี่นะเยอะกันไปไหนบุยปลากันแรงจัดเออสวยตีกันยังไงตีกันต่อไป <S <S ได้ครับไปโซน,นิคสปีดเออ ไขสามเดินไปเลยไม้โอ้ยไงกลับบ้านแล้วเอาไว Too ngoái. quá Xui Doe. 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 Áo, Doe. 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 đúng Doe. Doe. đúng rồi Cái này không đúng อันนี้อย่าทำอันนี้ไม่ดูอืหนาวโดนอีกรอบนึงทุกหนูจะแข็งมาโดนแข็งอีกแล้ว I Just do it. Uh, oh, <laughs> Shut up. Yes, it's your turn, weak. i your say, Harsh weather conditions, claim enough Super Craig to the right. โอ้อยไม่ดีแล้วชิบหายแม่งตีใครไม่ได้ครับกดไปทำไมี่เดูดิตีใครไม่ได้ครับ,รรบจบผมพลาดวะอ,อย่าแพ้นะพลาดได้ครับแต่อย่าแพ้นะ อยู่แก้คนดีโหนี่สวยจัดไปจบเรื่องนี้สักทีเริ่องกลัวว่วเนะี่ย wow, ไม่ตายอีกเหรอ ไม่ม่ไม่พลาดแล้วกูไม่พลาด,ไ,ลาด <_ S 2> ไม่ไมีไม่ไมีรอบสองยังตายเร็วสักทีเถอะโอ้โหไปจะผ่านไ้บ้าอเหนื่อย